กันดั้มชีวิตรันทด
ขาด
เดินทดทั้งนั้น
รันทดทุกคน ผมดูกันดั้มดับเบิลโออยู่แม่งกันดั้มดูไปดูมาดับเบิลโอแม่งไม่เท่เลยว่ะ
มันตัวรีบๆอะ
เออ
ผอม
โอ้โหด่านนี้ก็มันดีเหมือนกันนะนี่
มาอยู่ฝั่งนี้
วิ่งธง วันนี้อัดแต่ Capture The Flag ว่ะ
อืม
เออมีแต่มีไอเนี่ยมีสองอยู่สองโหมด Pilot Hunter กับ Capture
ปืนนี่แม่งดังจริง
โอ้พี่ในฐานมันเยอะมากฮะ
โอ้โหแม่งผมสู้มันไม่ได้เว้ย ยิงยังไงวะเนี่ย อะไรวะ
เขาทำหน้าที่เด็กวิ่งธงครับผมทำหน้าที่เด็กเฝ้าธง
ไปหาอะไรของมึง
มันไล่ผมมาแล้ว
อยู่ไหนอะ
<laughs> วิ่งบนนี้อย่างโกง
โอ้ไม่เข้ามา <laughs> เข้ามาซะเหนือเมฆเลย
ฝั่งนู้นเขาไล่มาป่ะครับ
ไม่ไล่มาฮะ
เออเขามาครับตัวหนึ่งครับผมเห็น
เฮ้ยอ๋อนี่ไงโดนผมโดนเตะแล้วเนี่ย
สองตัวขึ้นไปแล้ว
<laughs> ยังไงวะ
อือหือ เอออยู่ธงครับ
โอเคครับ
แอบอยู่
ตายไปหนึ่งคน เรียบร้อยไหมฮะ
ไม่ครับ
อุ้ยเหี้ยนี่แม่งสเต็ปมันดีว่ะ ยิงแม่นดิ
เอ้ยทำไมมันจังวะ
อุ้ยโดนระเบิดอ่ะ
ตายแล้วครับ โอ้โห
โอ้โห
ยิงผมตกสเลย
วิ่งออกมากูไม่รู้เรื่องรู้ราว
สุดยอดครับ
รอเฝ้ามา อยากมามึงมาเลยอุ๊ยดิน
เออเว้ยทำไมกูเป็นอย่างนี้เนี่ย
มีมันวิ่งมาแล้วป่ะอ๋อไม่ใช่
ออกมาว่ะ
มันอยู่หน้าฐานเรานะ
ตายแล้วพี่
โอ้มึงตามกูเหรอเนี่ยไม่ต้องตามกูด้วย
โอ้ยหุ่นไฟ
โอ้โห
ใจเย็นครับ
ดู
เฮ้ยไม่มีคนเฝ้าธงนี่หว่า นั่นไง มันกระโดดลงไปแล้วครับ
คุณขึ้นไททันครับ น่าจะไม่รอดนะฮะ
โอ้โหแม่งเดี๋ยวผมขึ้นขี่ธง
ไปเอาธงมันมาแล้ว
เฮ้ยมันยังรอดอยู่อีกเหรอเนี่ย
รอดอยู่ครับ ผมกำลังรีบขึ้นไปเอาธง
ไปเลยครับ
ธงมัน เฮ้ย
โห คิวไป3เลย
แม่งไปวิ่งออกข้างนอกผมโดนมันฆ่า มันเข้าธงแล้วครับ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเดี๋ยวผมคอยเก็บ
มันเก็บระเบิด
โอ้โห
ระวังนะซาสกิ
เฮ้ยผมสู้มันไม่ได้ว่าอะไรวะ
เยี่ยมครับเรียบร้อย
เจ๋งครับ
เน็ต เน็ตแน่ๆ
เฮ้ย
อุ้ย
บทมาบัง บทมาบังว่ะเต็ง
อ้าว
ซาซากิพี่
ตึงตึง
และตอนนี้เรามายึดยากกันด้วยนะว่าแคบลง
อืม
โอ้แต่ธงมันวิ่งหนีได้ครับมันวอลลันแม่งเยอะ
ครับ
เฮ้ยเลย ตายครับ
ทำไมผมยิงมันไม่ตายวะ
ผมก็ยิงมันไม่ตายเว้ยงงปะ
เอื้อ
โอ้โหแม่งติดรูจะหนียังไง
เจอโยนระเบิดเข้าหน้าต่าง
ดีมากมันอยู่ตรงชั้นบนอ่ะ จะถีบกูมึงเมาเปล่า
โอ้โหโคตรเยอะกูไปแล้ว
ถึงกัน
วิ่งเร็วโอ้โหลามันเป็น 10อะ
โอ้โห ผมจะโหนสลิงวิ่งแม่งกันมา3 ตัว โอ้โห สุดยอดเลย
ฐานยังโล่งครับไม่มีใครมาแม่งไปกันกันหมด ลงมาละ เรียบร้อย
ไอ้เหี้ยกูกำลังหนีเต็มที่อยู่
โอเคครับ สวยอยู่
เฮ้ยมันวิ่งตามผมมาว่ะ พี่ไม่ทัน
ผมแล้วจะไปช่วยยังไงวะ
โอเคเรียบร้อยพี่ ใครไม่รู้เอาของขวัญมาให้กลางทาง
โอ้แม่งอยู่ข้างล่างข้างบน
เฮ้ยตายว่ะ แต่ธงแม่งหลุดว่ะ
ไหนตรงอยู่ไหน
ได้คืนแล้วครับ
เฮ้ย มันอยู่บนหลังคาเราพี่ เอ้ยบนหลังคาฝั่งตรงข้ามกำลังวิ่งมาเลย
ตายแล้วหนึ่ง
โอเคครับ
ตายแล้วสอง
โหดร้ายอ่ะ
ลูเซอร์วู เฮ้ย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 โอ้โห รู้เรื่องเลยยิงกู
ไม่มีใครกันธง
ผมกำลังไป 3 ตัว
ไอ้เหี้ยทำไมยิงไม่โดน
มันอยู่กันเยอะจังวะ ข้างในข้างใน เฮ้ย มาตอนไหนมาข้างบน โอ้เยี่ยม
ธงร่วงตรงกลางพอดีครับ
มันกดC4ไม่โดนผมว่ะ บ๊ายบาย
ไปช่วยออบิทก่อน
ไปธงวิ่งเล่นกัน
เฮ้ยตรงนั้นเลย
3 นาที
โอ้
ไปตายมันก็ได้จอร์จ มันอยู่ตรงเรา
เฮ้ยมันเข้ามาแล้วมันเข้ามาแล้ว
ดีดี
แอสซิด
เอาธงละจ๊ะ
โอ้ไม่รอดแล้วงานเนี้ย อุดรูหมดอะ ไปไหนอะ ดูดิ
อะไร ทำ challenge โอ้ยปวดว่ะ
เฮ้ยมันเอาธงไปแล้วว่ะ เฮ้ยทำไมตานี้ผมตายกระจายอีกแล้วเนี่ย เรียบร้อยครับ
เอาเลยไหมฮะ
All right, we got what we came for.
ไม่พลาดไม่พลาด
Awesome work, team. Mission accomplished.
I'm detecting incoming IMC dropships. Take out the IMC before they have a chance to escape.
อ้าว จอดกันตรงเนี้ยเลยเหรอ โอ้โห
นี่มันฐานกูนะเว้ย
คูอื้อเลย หยาม มันเกินไปแล้วจะมาขึ้นตรงเนี้
Reach the enemy evac point.
ย
Watch your six.
โอ้ยทางขวาเต็มครับมา3ตัว พี่มดระวังนะระวังนะนั่นแหละครับทางนั้นแหละ
ทางขวาครับ
มากัน3ตัวได้นะพี่
โอ้ยโอ้โหผมหนีไม่ทันเลยอะ แม่งเร็วอะ
ที่พวกนี้มันเล่นเก่งนะพี่แบบคล่องอะคล่องตัว อ๋อมันมีเจน 5เข้ามาพี่
กำลังจะวางแผนอยู่เลย
Take it out.
มีเจน 5เข้ามา
ทันนะ โอ้โหอะไรวะปืนกลยิง แม่งเกาะรถเข้าขี้มด
ซาซากิไม่รู้ทำอะไรอยู่
โอ้โหโหดครับ
ไม่ได้สัมผัสกับธงเลยอะ